ผมว่ามันงามแหม เป็นตาให้ลูกดีนะ
โครงสร้างมันใหญ่ดี
แม่น มันลูกผสมมาสามเหล่าเด้หั่น ผมเบิ่งลักษณะ สามเหล่าทัพพู้นแหล้ว ถ้าแม่นทหารก็กองทัพไทยพู้นแหล้วเนาะ <laughs> ส่วนมากก็จะกินหญ้าสูง กินพืชสูงนะครับ กินพืชสูงประมาณ 70% นะครับ แต่ถ้าเป็นแกะนี่จะกินพืชต่ำ แกะนั้นบ่ปีนกินแบบนี้เด้ลุงนง แกะนี่มันสิกินเลย นี่ ต่ำๆ เนี่ย ครับ กินหญ้ากินหยังไปครับ แต่ว่าแพะมันสิมักกินสูงแบบนี้ล่ะ โอ้ ครับ โอ้ ถ้าได้หลัก 40 50 ตัวนี่สบายเลยเนาะลุงนงครับ
โอ้ สบายเลย
เออ
ว่าสิบ่เอาส่ำนั้นเนี่ยนะ
<laughs> ขยายไปเรื่อยๆ เนาะ
300-400 โตพู้นเด้อ
เออ เป็นฟาร์มใหญ่เลยเนาะ
โอ้ เห็นเขาเบิ่ง
นี่ครับ เจ้าของเพิ่นครับ เออ
เบิ่งในยูทูบ
ครับ ลุงนง ลุงนง ตั้งแต่เลี้ยงแพะมาน่ะ เลี้ยงโดนปานใดแล้วครับ ตั้งแต่เดิมทีเลย ตั้งแต่เลี้ยงเลย เริ่มต้นเลี้ยง
บ่ทันถึงปีนี่
บ่ทันได้ถึงปี หลักๆ นี่บ่ทันถึงปีเนาะ
ครับ
แต่ว่าตั้งแต่เลี้ยงมานี่ มันเลี้ยงยากอยู่บ่ครับ
มันก็บ่ยาก สบายสบายเลี้ยง
สบายสบายเนาะ ครับ มันก็กินบ่ยากพร้อมเนาะ
แม่น
การหาพวกกฐินหยังมาให้มันกินกันก็บ่ได้ยากเนาะ บ้านเฮากฐินหลายเนาะ
ครับ
ยิ่งหน้านี้นี่สบายเลยเนาะลุงนงครับ เบิ่งนี่พ่อพันธุ์ครับพุ้นนะ ใหญ่หลาเลย ตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันมีแบ่งให้พี่น้องเด้อครับ สำหรับผู้ใดที่เบิ่งแล้วก็อยากจะโทรมาคุยมาปรึกษากับเพิ่นก็เดี๋ยวผมสิให้เบอร์ไว้ใต้คลิป ตอนนี้ก็กำลังขยายสายพันธุ์นะครับ ยังบ่ทันได้มีขาย บ่ทันมีจำหน่ายนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาเล่นมาถามเพิ่นก็ได้ครับ เพิ่นสิให้ความรู้แลกเปลี่ยนกันนะครับ คอกเพิ่นก็บ่ต้องเฮ็ดอิหยังหลายครับ นี่ก็เป็นเพิงขึ้นมาครับ ก็ให้มันบังแดดบังฝนนะครับ แล้วก็จะมี บ่ต้องยกสูงหลายครับ เอาที่ต้นทุนเฮา ลดต้นทุนเนาะลุงนงครับ
ครับ
แรกๆ นี่คือลดต้นทุนก่อนเนาะ
แม่น
ถ้าลดต้นทุนได้นี่ ก็เลี้ยงแพะก็เริ่มมีกำไรแม่นบ่
ครับ
เลี้ยงไปแล้วก็บ่ท้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ